กินกระดุมแล้วมาดู
สวัสดีครับพี่หาญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะเมื่อสักครู่นี้ก็ทานกระดุมนะกระดุมที่สวนพี่หาญไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยเดินพาชม
หมอน
หมอนนะฮะ ต้นนี้ รู้สึกว่าลูกโตกว่าเดิมเยอะมาก
4 โล
นะ
3-4 โล4 โล
โอ้ลูกโตนะเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านบอกว่าอยากชม ของพี่หาญนะเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงเรื่องใบอ่อนมาอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นไงบ้างพี่มีลูกร่วงเยอะไหมฮะ
มันก็เนี่ยก็อยู่ปกติ
เออใช่นะแล้วพี่จัดการยังไงพี่
ก็เดินปุ๋ยปกติเหมือน step ที่ผมออกบอกไปเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เดินช่วง15 5 20แล้วก็มาใส่ ไอ้ปุ๋ยของอาจารย์โรจน์
ครับ
ปรับปรุง
สารปรับปรุงดิน
สารปรับปรุงดินแล้ว
ใส่ยังไงของพี่สารปรับปรุงดินใช้ยังไง
ก็ต้นละครึ่งกิโลต้นละประมาณครึ่งกิโล
เหรอ
ผมมาสลับกับ15 5 20นะ
ครับ
ช่วง60วันอ่ะ
ครับ
คือลูกที่ผมเดินทางดิน ระยะลูก60วัน
ครับ
แล้วผมก็เดินด้วย15 5 20
ครับ
แล้วก็ปรับปรุงดินเว้นอีก10วันก็ปรับปรุงดินใส่
อ๋อสลับกันเลย
สลับ แล้วก็ได้อีก10วัน
เออ
ได้อีก10วันก็ผมก็15 5 20
มัน อยากพาไปดูต้นนู้นนิดนึงนะครับผมเห็นเด็กไกลๆมองแล้วอยากจะคือมันลูกมันใหญ่มากเลยแต่ใบไม่ค่อยมี แล้วยังไงต่อนะพี่หาญคือพอสลับ สารปรับปรุงดินเนี่ยครั้งละครึ่งโลเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
ครึ่งโล ต้
แล้ว
นใหญ่แล้วก็ใส่สัก7 ขีดก็ได้
อ๋อต้นใหญ่ก็7 ขีด
แล้วก็ต้น
ใส่กี่ครั้งแบบนี้ใส่กี่ครั้ง
ก็ที่ผมจะไล่สลับให้นะ15 5 20ทุเรียนอายุ60วัน
ครับ
แล้วก็พอได้อีก10วันเราก็ใส่ปรับปรุงสภาพดินของอาจารย์
ครับ
แล้วก็อีก10วันก็ใส่15 5 20
ครับ
มันก็จะตกไปแล้ว6 7 8 10วัน
อืม
แล้วเราก็เดินด้วยปรับปรุงสภาพดินสลับกันอยู่แบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็ทีนี้มันก็จะเข้า80วัน
ครับ
ลูกทุเรียนเข้า80วันเราก็เดินด้วย15 5 25 แล้วก็สลับตัวเดิมอีก
อ๋อแล้วสัตว์ อ๋อ
ปรับปรุงสภาพดินอีก10 วันปรับปรุงสภาพดินแล้วก็ใส่อีก10วันก็ใส่15
ครับ คือ
5 25เนี่ยแบบเดียวกันเลย
เพื่อนๆครับอย่างนี้ ที่ฟังพี่หาญเนี่ยฮะคำว่าปรับปรุงสภาพดินเนี่ยคือจริงๆก็คือปุ๋ยที่คุณโรจน์ผสมนั่นแหละนะครับแต่เราใช้คำว่าสารปรับปรุงดิน
ครับ
จริงๆมันก็คือปุ๋ยนั่นแหละนะพี่กบใช้คำว่ามันคือปุ๋ยใส่ทุเรียนเลยที่กำลังใช้เร่งลูกเนี่ยแหละนะครับ
ปุ๋ยแต่นั้น ใช่มันทำให้ลูกเขียวขึ้น
นี่ฮะ นี่ฮะเพื่อนๆครับคือเนี่ยสี่ลูกเลยเนี่ยอันนี้ก็ลูกละประมาณสัก2 โล 3 โลแล้ว 3 โล
3 โลฮะเพราะมันฉีกมาหน่อย
ครับ อันนี้เนี่ยดูสิฮะ เนี่ยต้นนี้ มีใบน้อยแล้วก็แต่ว่าลูกเยอะมากยังถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็เป็นพวงกันเลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับพี่
เลย
ตอนนี้ได้ประมาณกี่วันแล้วครับพี่
ตอนนี้ก็99วัน
99 วัน
ฮะ99วันก็ตีไป100
อืม
ตีไป100เนี่ยผมก็ใส่15 5 80อะผมใส่15 5 25นะ
ใส่เท่าไหร่15 5 25ใส่กี่ขีด
ครึ่งโลเหมือนกัน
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 อ๋ออย่างละครึ่งโลเหมือนกัน
เดี๋ยวเพื่อได้ สักประมาณ100 วันผมก็เดินด้วยปุ๋ยของอาจารย์โรจน์
ครับ
อีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็จบด้วย15 5 25คือครั้งสุดท้ายจบ
อ๋อ
แล้วทีนี้ลูกเขาเนี่ยคือเขาไม่โตแล้ว
ครับ
เขาไม่โตเขาจะไปพัฒนาเรื่องเนื้อเรื่องเปลือกเรื่อง เม็ด ความหวานน้ำตาลแป้งอะไร เหลือระยะ20วันเนี่ยคือเขาจะหยุดการเจริญเติบโตเขาจะไปพัฒนา
อืม
ความหวานของลูก
คือความสมบูรณ์ของ
ใช่
ลูกที่พร้อมที่จะเอามาบริโภคได้
เอามาสู่ท้องตลาดได้
ท้องตลาดได้
อ่า
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าทุเรียนปล่อยให้เลยตามธรรมชาติมันอาจจะไม่อร่อย
ครับ
แต่ว่าถ้าเราใช้สูตรแบบนี้นะฮะมันก็จะทำให้
เขาหยุดการเจริญเติบโตแล้วเราก็
ทุเรียน
มาเดินด้วยปุ๋ยตัวนี้แหละ
ครับเพื่อประสงค์ก็คือต้องการเบ่งพูเนื้อดี
ฮะ เออใช่สร้างเม็ด
เนื้อเหนียวสีเหลือง
แล้ว แล้วก็ความหวานแป้งน้ำตาล
ความหวาน อืม
อยู่กับการฉีดของยาของอาจารย์โรจน์
อืม คือสรุปก็คือ สุดท้ายเราก็ต้องการทุเรียนอร่อยใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
สุดท้ายเนี่ยคือของมันอ่ะ <coughs> น้ำหนักได้สุดท้ายของมันก็คือความอร่อยทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในระยะ100
น้ำหนักได้ด้วย
วัน
อ๋อ
แล้วนับต่อไป20วันวันตัดเนี่ยเขาไม่ไปพัฒนาเรื่องโตแล้ว
ครับ
อ่า
อ๋อ นี่คือเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าท่านใดนะฮะอยากจะทานทุเรียนพี่หาญนะว่าทำตามแนวของคุณโรจน์เนี้ย
ครับ
แนวนี้นะครับ ก็
ครับผม
ลองสั่งไปทานได้นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มีอะไรเสริมไหมของในส่วนของพี่เองนะฮะในส่วนของพี่หาญเองเทคนิค
อ๋อของผมก็คือตัวไอ้ ที่ว่าช่วยใบอ่อนแล้วลูกไม่ร่วงอันนั้นก็
ช่วยเร่ง อ๋ออันนี้เราใช้ต่อเนื่องไหมหรือว่าเอาแค่ช่วงสองช่วงที่สั้นๆ
ของผมมันถ้าของใบมันใบอ่อนน้อยเนี่ยเราใช้ระยะ2-3 ครั้งมันก็หลุดช่วงวิกฤต
อ๋อมันแก้ปัญหาตรงนั้นได้
แต่ ใช่ของผมมันใช้ถึง <coughs> 6 ครั้ง
ครับ
เพราะของผมมันเจอวิกฤตใหญ่
อืม
สองใบอ่อนสองชั้นซ้อนเงี้ย
ใบอ่อนสองชั้นใบเดิมมันมีน้อยใบอ่อนเลยมาซ้ำ
อ่า ครับลูกผมถึงอยู่ไงแล้วผมก็ไอ้ยาตัวของผมมันก็ช่วยความหวาน
นะ อ๋อ ครับ
ด้วยเหมือนกันแป้ง
อืม อ๋อแบบนี้นะฮะ ก็ นี่ฮะโอ้โหนี่ เพื่อนๆครับ ลูกนี้น่าจะ5 โลแล้วมั้งเนี่ย
เออกลัวเกินนะเนี่ย
อืม
ขนาดผมเอาลูกนี้ไว้ดึงนะเนี่ย
อ๋อนะเอาดึงไว้นะ
เออเอาดึงไว้ถ้าไม่มีลูกนี้นะลูกนี้เป็นไอโบไปเลยเนี่ย
อ๋อตกไซส์ไปเลย
อ่ะตกไซส์ 60 บาทเลยราคา 60เลยเนี่ย
เกินไซส์เขาเรียก อืม อ๋อ
ผมถึงจะเอาดึงไว้ให้มันอยู่ในระยะ5 กิโลครึ่งไง
ครับ
แต่ผมว่ามันก็ใกล้เคียงนะตอนนี้
โอ้โหใหญ่มาก
ผมเก๊กอีกประมาณวันสองวันเขาจะอยู่โตแล้ว
ลูกมันโตแบบนี้ฮะเนื้อมันโตด้วยไหมพี่หรือว่าโตเฉพาะเปลือก
โต เขาสร้างเนื้อสร้างเม็ด
อ๋อ
ให้แก่ให้ดำให้เนื้อมันให้เม็ดมันแก่
ครับ
พอเม็ดแก่ปุ๊บเขาจะดึงธาตุอาหารทั้งหมด มาช่วยทางเนื้อแล้ว
ครับ
เพราะกำลังดึงของเขาคือเม็ด
อ๋อ <coughs> คือลูกนี้ถ้า <coughs> สมมุติว่าเราเอาไว้ทานเองนะเราตัดแก่จริงๆลูกนี้ถือว่าคุ้มไหมครับพี่
คุ้มเนื้อล้วนๆเลยเนี่ย
เนื้อล้วนๆเลย
นะเนื้อล้วนๆเปลือกบางด้วย
อ๋อเพราะว่าอย่างสมมุติว่าทางไซส์ลงเนี่ยเขาอาจจะถือว่าตีว่าโตเกินไป
โตเกินไป
แต่ว่าถ้าผู้กินหรือผู้บริโภคเนี่ยถือว่าได้ของดีเลย
ครับเม็ดลีบแล้วก็
เปลือกบางไหมแบบนี้
เปลือกบางเนื้อจะเยอะ
อ๋อเนื้อเยอะ โอ้ยลูกนี้ถ้าประมาณสักเป็น6 โลหรือ5 โล6 โลก็เข้าลง
ถ้า6 โลคือราคา6 กิโล 60เลย
โอ้ยถ้าอย่างนี้คนกินก็คุ้มดิก็สั่งได้
ได้ครับได้
จองได้เลยเนี่ย โอ้เพื่อนๆท่านใด แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึง6 โลก็ส่งลง
5 โลครึ่งก็คือเข้าลงได้
เข้าลงก็ตามราคา
ตามราคาครับ
ณวันนั้น
ตามราคาทรงถ้าทรงแบบนี้เข้าลงก็คือราคาสูงสุดของ ABC เลย
อ๋อประมาณเท่าไหร่
เพราะอันนี้มัน A บวกเลย A B C A B แหละ
ประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าราคา
ถ้าราคามันยัน200ก็มันก็คือ200เลยตัวเนี้ย
200 ต่อโลเลย
ครับ
ถ้า 5 โลก็
ใช่ 5 กิโลก็คือพัน
ลูกละ1,000 โอ้เพื่อนๆครับกล้ากินไหมครับถ้าลูกนี้พี่กบขาย 1,200
แต่ทีนี้ว่าถ้ามันเกินไป5 กิโลครึ่งมันเกินไปก็คือเหลือกิโล60 บาทเลยเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเกิดว่ามันได้ไม่เกิน5 โลมันอยู่ใน5 โลพอดี
อ๋ออย่างนั้นเป็นพันนะ
ราคามันจะอยู่
เป็นพัน
1,200 หรือถ้ามันเกิน5
ครับ
โลอาจจะ5 โลครึ่งก็ตีไปว่าเป็น 1,200ใช้ได้
5 โลครึ่งใช้ได้อยู่ ในกล่องแต่5 กิโล 6อย่างเงี้ยคือก็ปัดเป็น
5 กิโล 6 5 กิโล 6ถามว่าถ้าเกิดลูกนี้ 1,200 เพื่อนๆกล้ากินไหมถ้าใครกล้ากินนะ แจ้งพี่กบเลยนะลูกนี้ 1,200 นะครับจองได้เลยนะกินลูกนี้เลยใช่ไหมพี่หาน
<laughs> ครับ ลูกนี้ได้เลย
ลูกนี้ให้ลูกค้าเลยให้เพื่อนๆที่ติดตามเลยอยากกินลูกนี้ของพี่หาน
อ่า อ่า เนี่ยก็บอกได้เลยพี่ โทรมาที่พี่กบแล้วเดี๋ยวผมแฝงไว้ให้เต็มที่เลย
ครับ แขวนตัวนี้เลยนะครับ ถ้า 1,200 นี่ไม่เอาเข้าลงนะลูกนี้
ไม่เอาเข้าครับ
อันนี้คือไว้ให้เพื่อนเลย
ครับ
อ๋อโอเค <laughs> ครับเนี่ยเพื่อนๆนะดูลูกนี้นะฮะเนี่ยถ้าท่านแบบว่ามีครอบครัวมีหลายคนเนาะซื้อครั้งเดียวจบเลยนะได้ของแก่การันตีจากพี่หาน
เอาไว้ได้เลย ครับ แก่จัดเลย ผมกำหนดวันที่10 เมษายนนะ10 เมษาผมจะเอาไว้ให้ถึงวันที่15 เมษาได้เลยเพราะว่าถ้าจองมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
แล้วผมก็จะตัด
ถ้าลูกนี้ 1,200 พี่หานจะไว้ให้เพื่อนเลยนะถ้าลูกนี้
ครับ
1,200นะ
ครับครับได้
รวมค่าส่งด้วยไหมหรือค่าส่งต่างหาก
ค่าส่ง พี่กบต้องเอาไปแล้วก็ไปส่งเอาเองผมก็คิดของผมแค่นี้ ผมคิดแค่นี้แล้วพี่ส่งอาจจะไปคิดค่าส่งสักหน่อยสัก100
อ๋อ
200ก็แล้วแต่พี่กบ
ครับ ได้
เพราะมันผ่านพี่กบมาผม
อ่า โอเคไม่เป็นไรตรงนี้
ถึงเวลานั้นผมก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ
ครับโอเคไม่เป็นไรนะฮะคือพี่หานเอาตามนี้เนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ต้องการลูกนี้นะครับพี่กบอาจจะบวกค่าส่วนต่างเพิ่มนิดหน่อยนะฮะค่าจัดการนะค่าส่งค่าอะไรเนาะก็แจ้งได้นะก็ลูกนี้นะประมาณคือถือว่ายังไงถ้าใครจองนะลูกนี้กันไว้ให้เลยเก็บไว้ให้เลย
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ได้ทุเรียน
ก็ลูกนี้เนี่ยถ้าซื้อไปมันก็คุ้มเนี่ยถึง1,500ผมก็ซื้อเนี่ย
ซื้อนะ
มัน คมทุกภูอ่ะ
คือมันเรียกว่ามันคมทุกภูมันได้ทุกภูเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูนะได้ทุกภูเลยแล้วก็คือลูกนี้ลูกเดียวจบเลยกินครอบครัวกันหลายคนเนี่ยพอ
นะครับ ครับ ก็ตีไปได้เลยเนี่ย1,500พร้อมส่งเนี่ย
ครับ
จบ
1,500พร้อมส่งเอาไหมโอเคเพื่อนๆลูกนี้ 1,500พร้อมส่งเอาไหม1,500รวมค่าส่งเลย
ผม ครับเนี่ยถ้าสนใจก็ผมแฝงไว้ให้เลย
โอเคนะฮะนะก็
นะ
ติดต่อเข้ามาได้นะวันนี้ขายแค่ลูกเดียวพอ แล้วไปดูลูกที่
แล้วก็ไฮไลท์อ่ะ ไฮไลท์ไม่มีใบอ่ะ
พี่หานเคยบอกว่าไม่มีใบก็ยังอยู่เนี่ยผมก็อยากจะดูนะว่าเขายังอยู่จริงไหมนะเพื่อนๆครับ <laughs> เหลือกี่ลูกนะ
ฮะ
เอ้ย
เหมือนเดิม
เหลือ3ลูกเลยนะเนี่ยยังอยู่เหลือเหมือนเดิมนี่ไม่มีใบนะกิ่งนี้ไม่มีใบเพื่อนๆนี่มัน เรียกว่าสุดยอดตรงนี้แหละใบไม่มีแต่ลูกยังอยู่แล้วก็ยังเป็นเหมือนเมื่อกี้เลย
AB เหมือนเดิมสองลูกนะ
เหมือน ลูกเมื่อกี้เลยนะขนาด อ๋ออันนี้คือเราเก็บลูกเล็กไว้เนี่ยเพื่
เพื่อพยุงตัวนี้เขาอย่าให้เกินไง
อพยุง อ๋อเพื่อพยุงไม่ให้ลูกใหญ่มันเกิน
แต่ตามความจริงอะถ้ามีใบมันเกินมันก็น่าจะเกินแต่ทีนี้ว่ามันอยู่ได้กับยาที่ว่าฉีด
แล้วมันจะอร่อยไหมพี่ลูกนี้
เดี๋ยวมันอยู่การที่ฉีดยาของผมครับ
อ๋อ คือใบไม่มีแต่ว่า
เขาดึงมาทางนี้ก็ได้ครับเนี่ยอาหารเนี่ยเขาดึงมาทางนี้ก็ได้ตอนนี้เขาดึงทางนี้อย่างเดียวเพราะทางนู้นไม่มีส่งเขาแล้ว
เรา อ๋อ อาหาร อ๋ออาหาร ใช่มันต้องมาจากทางนี้แหละก็คือเหมือนน้ำนะฮะมันมาทางไหนก็ได้ถ้ามันมีท่อ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ว่างมามันมาหมด
เนี่ยดูตรงนี้ก็ภูเต็มครับเนี่ยที่คนมาถ่ายเห็นว่าขนาดใบไม่มีภูมันยังเต็มเลยนะ
อ๋อนะเนี่ยภูเต็มทุกภูเลยนะเพื่อนๆครับอันนี้ก็ถือว่ายังอยู่นะฮะผมเคยลงคลิปนี้ไว้หลายครั้งแล้วนะลูกนี้
เดี๋ยวจะอยู่
ยังอยู่
จะดูถึงยันตัดขายเลยครับ
เดี๋ยวลูกนี้เดี๋ยวไปดูตัดนะจริงๆแล้วลูกนี้พี่กบขอจองนะ
นะ มัน
จองเลยนะครับเดี๋ยวจะพาให้เพื่อนๆชมนะว่าลูกนี้นะเนื้อเป็นอย่างไร
เพราะมัน AB
รสชาติเป็นยังไง
ลูกนี้แถมไปกบไปเลยนะ
เดี๋ยวผมจองเลยนะในส่วนนี้นะผมถือว่าได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ
แล้วก็ต้นล้มแล้วก็นก
ครับ
แค่นั้น
ก็วันนี้นะฮะคลิป
ชะนี
ไม่เป็นไรพี่วันนี้ก็เห็นแล้วว่าลูกนะฮะแต่ละลูกของพี่หานก็เป่งนะครับ
ก็เนี่ยอันนี้6-7
เนี่ย
ลูกก็ไม่มีใบเนี่ย
นี่ไอ้ต้นนี้ก็คือเหมือนกันเลยนะฮะเพื่อนๆฮะเนี่ยลูกมันโตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะผมว่า
เหมือนกันครับ 4 โลฝานะนั่นน่ะ4โล
เนี่ย
ฝาแล้ว
นะฮะเนี่ยต้นที่เอ็นตอนนั้นที่ว่าล้มแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับเพื่อนดูลูกเต็มต้นเลย นี่ฮะยังอยู่นะฮะหลายๆท่านบอกของพี่หานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็นี่แหละนะครับ
ยังอยู่เป็นแถวเลยนะ
นี่นะฮะก็ยังอยู่นะครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่19
มีใบสัก10 ใบได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
ดูลูกปกติ
นี่ฮะ
10 ใบ
นี่ครับโอ้โห ยอดเลยนะฮะเนี่ยลูกเต็มเลยนะครับ ก็ยังอยู่เนาะก็นี่คือสิ่งที่นะผม อยากจะทำสื่อเรื่องของพี่หาญเนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรที่มันน่าศึกษาอยู่นะ
มันแปลกไง <laughs> มันค้านความจริงอยู่
ก็ ครับนะก็วันนี้ก็
เนี่ยอันนี้ก็ใบก็เริ่มหมดถ้าดูลูกครับเนี่ย พี่กบดูนะ
นั่นแหละ
เนี่ยใบเอาใบหมดแล้วเนี่ย
นี่เหมือนกันนะครับ
นู่นใบหมดแล้วนะสี่ลูก
นี่ไม่มีใบ
ใหญ่ๆหมดเลยนะ แล้วผมแต่งเป็น ABC ได้หมดเลยนะ
เนี่ยใบไม่มีใบยังมีอยู่แค่นี้
ฮะ ไม่มีอะไรกิ่งนั้นนะไม่มีแล้ว
ก็ ถือว่า
อันนี้นก
เป็นอะไรที่เนาะ
ฮะ
แต่ว่าลูกเนี่ยโตกว่าเดิมเยอะเลยนี่นกหยิบ นี่
นี่นกหยิบ
นกหยิบก็โตขึ้นนะครับ นี่ต้นนี้ทำคลิปหลายครั้ง นะแล้วก็นี่นะครับเป็นพวง พี่อานบอกว่านกหยิบเนี่ยมันจะมีปัญหา
มาตอนนี้ 220โอ้โหโตไม่ทัน
เรื่องหนอนถ้าดูแลไม่ดีหน
หนอน
อนมา แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือนกหยิบเหมือนกันเนาะ
อะ
นี่นะครับนี่เป็น เรียกว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนสอยดาวเลยนะที่เขาทำสอยดาวนะแขวนชัดเจนกว่าเดิมมากนะเพราะว่าลูกเขาโตขึ้นนะครับ นี่ฮะ
เนี่ยดูฮะ
โอ้ นี่ โอ้โห นี่ครับ
เนี่ยอีกเนี่ยนกอันนี้ก็นกนะ
นี่ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆครับ
ผมกะ5 ต้นตันนะ
ก็ยินดีกับเพื่อนๆผู้ชมหลายๆท่านนะฮะที่แจ้งมา
อันนี้ <coughs> อันนี้ก็จะต้องจองเหมือนกันนะเพราะตอนนี้มีคนจองแล้ว2
ครับ
คน
อ๋อนกหยิบเหรอ
อะครับ ข
อ๋อ
องพี่กบอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ผมรอยอดของพี่กบมาผมจะได้แฝนยาวเลย
ครับ ครับอ๋อโอเคใครที่ต้องการนกหยิบนะของพี่หาญเนี่ยนกหยิบเนื้อเหมือนอร่อย
อันอร่อยเนื้อเหนียว
เนื้อเหนียวแล้วก็สีเหลืองสีทอง
เหลื องทองนะ
เหลืองทองนะฮะ ลองดูนะเดี๋ยว ท่านใดต้องการก็
เหนียวหวานมัน
จองได้นะครับติดต่อนะ มาทางเบอร์โทรพี่กบได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ผมว่าจะแบ่งให้เขาสัก500แล้วก็ให้พี่กบ500อ่ะ
ครับ ครับโอเคนะฮะ
ถ้าโทรมาทางพี่กบนะเหลือชะนีดูอันชะนีอีกอัน
ชะนีเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดูชะนีอีก
ผมเอาแค่2 โลพอ นี่
นี่โอ้โห
นกครับเนี่ย
นี่นกหยิบ
กระปุกละ5 ลูก5 ลูก5
โอ้โห
ลูกอ่ะ
เนี่ยฮะ นะก็อย่างที่พูดมาคือแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ตัดกระดุมไปแล้วเนาะมีหลายๆท่านเลยที่โทรมาบอกว่ากระดุมได้กระดุมเรียบร้อยแล้วนะฮะยินดีด้วยนะครับ
นี่ครับแค่นี้
อันนี้ชะนีนะครับ
ครับ
โอ้
ดูยังอยู่เต็มหมดนะ
เป็นพวง
2 โล2 โลได้2 โลฝา เข้าผมทำเข้ากล่องไปแล้วเบอร์กล่อง
อ๋อ โอ
เพราะทร้งมันได้หมดแล้วไง
ครับ
น้ำหนัก2 โลก็กล่องเขาเอากิน2 โล
อืม โอ้โห นะฮะ
ต้นนี้อย่างเดียวก็500
ก็
โลมั้ง
ต้นนี้นะ
อ่ะครับ
กี่ลูกเนี่ย
อันนี้มันจะตกอยู่ประมาณ150
200 150
54เงี้ยว่าเนี่ยแล้วผมมาเอาออกอีก2
อ๋อ
ลูก
ครับ เป็นต้นใหญ่มากนะฮะต้นนี้ นะฮะ
ตีไปเลย140
140 ลูกได้นะครับชะนีเหมือนกันท่านใดต้องการนะฮะ
ฮะ ฮะ
สั่งจองได้นะครับ ของพี่หาญ ก็ติดต่อเข้ามานะครับสอบถามราคา แล้วก็แม่ค้าออนไลน์ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันครับครับ
ยังรับอยู่เหมือนกันนะครับ
ตามที่บอกคลิปของกระดุมเมื่อกี้แหละ
ครับ ครับที่ทานกระดุมเมื่อกี้นะครับได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับฝากเพื่อนๆไปติดตามเดี๋ยวผมส่งลิงก์คลิปกระดุมไว้ด้วยนะครับในตรงนี้
ครับได้
ขอบคุณพี่หาญวันนี้มากเลยนะ
ครับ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 
ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ